สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับ จากกรณีที่มีการรายงานข่าวเกี่ยวกับอาการเจ็บป่วยลึกลับที่เรียกกันว่าฮาวานาซินโดรม ที่ส่งผลกระทบต่อนักการทูตและสายลับของสหรัฐทั่วโลกอาจเกี่ยวข้องกับอาวุธคลื่นพลังงานที่ใช้โดยหน่วยข่าวกรองทางทหารของรัสเซียครับก่อนหน้านี้ผลการสืบสวนของหน่วยข่าวกรองสหรัฐที่เผยแพร่เมื่อปี 2566 ระบุว่าไม่น่าเป็นไปได้ที่ศัตรูต่างชาติจะเป็นต้นเหตุของอาการเจ็บป่วยนี้หลังมีรายงานพบฮาวานาซินโดรมเป็นครั้งแรกโดยเจ้าหน้าที่สถานทูตสหรัฐในกรุงฮาวานาเมืองหลวงของประเทศคิวบาเมื่อปี 2559 อย่างไรก็ตามมีการรายงานข่าวเชิงสืบสวนที่เน้นเรื่องรัสเซียก็บอกว่าพบว่าสมาชิกหลายคนของหน่วยข่าว 29155 ซึ่งเป็นหน่วยย่อยในสังกัดหน่วยข่าวกรองทางทหารของรัสเซียหรือว่า GRU ได้ปรากฏตัวในที่เกิดเหตุที่มีรายงานการเกิดอาการป่วยลึกลับดังกล่าวกับเจ้าหน้าที่ของสหรัฐการสืบสวนมีการดำเนินการบอกว่ามีสมาชิกอาวุโสหลายรายของหน่วย 29155 ได้รับรางวัลและได้รับการเลื่อนตำแหน่งจากผลงานด้านการพัฒนาอาวุธคลื่นเสียงแบบไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับ ตามรายงานนั้นระบุนะครับว่าเหตุการณ์แรกของฮาวานาซินโดรมอาจเกิดขึ้นก่อนปี 2559 โดยระบุว่าน่าจะมีการโจมตีเกิดขึ้นก่อนหน้านั้นแล้วถึง 2 ปีในแฟรงก์เฟิร์ตประเทศเยอรมนีเมื่อเจ้าหน้าที่รัฐบาลสหรัฐประจำสถานกงสุลถูกทำให้หมดสติโดยบางสิ่งที่คล้ายกับลำแสงพลังงานความเข้มสูงนะครับผู้สื่อข่าวรายงานนะครับว่ารัสเซียเองนั้นก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ใดๆที่เกี่ยวกับฮาวานาซินโดรมนะครับในปี 2564 รัฐบาลสหรัฐนั้นได้ผ่านกฎหมายบัญญัติเรื่องของฮาวาน่าเพื่อให้กระทรวงการต่างประเทศสำนักข่าวกรองกลางหรือว่า CIA และหน่วยงานอื่นๆของรัฐบาลสหรัฐจ่ายเงินชดเชยแก่เจ้าหน้าที่รัฐและครอบครัวที่ได้รับผลกระทบจากอาการฮาวานาซินโดรมระหว่างในการปฏิบัติหน้าที่ สำหรับอาการของฮาวานาซินโดรมนั้นประกอบไปด้วยไมเกรนคลื่นไส้สูญเสียความทรงจำแล้วก็เวียนศีรษะนะครับล่าสุดนั้นพอข่าวเรื่องนี้กลับมากระพือกันอีกครั้งหนึ่งผู้สื่อข่าวก็มีการรายงานข่าวนะครับว่าฝั่งของรัสเซียโดยดมิตรี เปสคอฟโฆษกทำเนียบรัฐบาลรัสเซียนั้นก็กล่าวกับผู้สื่อข่าวเรื่องข้างต้นบอกว่าไม่ใช่ประเด็นใหม่เนื่องจากหลายปีที่ผ่านมาประเด็นที่เรียกกันว่าฮาวานาซินโดรมถูกกล่าวถึงอย่างเกินจริงในสื่อและมันถูกเชื่อมโยงกับข้อกล่าวหาฝ่ายรัสเซียมาตั้งแต่แรกแต่ไม่มีใครเคยเผยแพร่หรือแสดงหลักฐานที่น่าเชื่อถือเกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูลเหล่านั้นดังนั้นทั้งหมดเวลานี้ไม่มีอะไรมากไปกว่าการกล่าวหาที่ไม่มีรากฐานและมูลความจริงโดยสื่อมวลชนและก็สหรัฐอเมริกาขณะที่การสืบสวนของหน่วยข่าวกรองสหรัฐซึ่งได้รับการเผยแพร่ก็มีการยืนยันออกมาชัดเจนว่ามันไม่น่าจะเป็นไปได้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นนั้นเนี่ยครับเป็นผลงานของรัสเซียนะครับในการที่จะทำให้นักการทูตของสหรัฐอเมริกานั้นเนี่ยเกิดอาการฮาวานาซินโดรมนี่ก็เป็นเรื่องของความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ช่อง THA Internews นำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดติดตามช่อง THA Internews ด้วยครับ